ว่าเป็นสมาชิกที่เป็นไซส์พิเศษมากๆ มากๆจริงๆนะคะ ของ Indeem ที่ เอ่อ ออกมาให้กับสมาชิกนะคะ วันนี้ส้มจะพูดเรื่องของ แอล พี เอฟ ล้วนๆเลยนะคะ ก็อยากจะนำเสนอให้ผู้ที่อาจจะฟังคลิปคุณก้องนะคะ ที่ไลฟ์คู่กับคุณโอมรวิพัฒน์นะคะ เอ่อ พี่น้องลองไปหาดูนะคะ หรือว่าติดต่อผ่านทาง เอ่อ นักธุรกิจอินดีมที่เขาส่งคลิปนี้ให้กับทุกท่านก็ได้นะคะ คุณก้องพูดไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ วันนี้ส้มขออนุญาตมาขยายความแล้วก็แจ้งให้พี่ๆได้เห็นว่าความน่าสนใจของสมาชิก แอล พี เอฟ เนี่ยมันดียังไงนะคะ อ่ะ เริ่มกันก่อนเลยนะคะ ถ้าจะเห็นตามสื่อทั่วไปนะคะ เราจะบอกเลยนะคะว่า แอล พี เอฟ เนี่ยจะได้รับหุ้นของบริษัท Indeem Holding จำนวน สองร้อย หุ้นฟรีนะคะ ได้ยินไม่ผิดค่ะ แล้วก็ทุกท่านก็อ่านมาไม่ผิดค่ะ ได้รับหุ้นของบริษัท Indeem Holding ฟรีนะคะ คือยังไง อ่ะ ขอไปทีละเรื่องละกันนะคะ คุณก้องนะคะ ได้มีการจัดตั้งบริษัท Indeem Group ขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง Indeem Group ของเราเนี่ยนะคะ ก็ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครือข่ายนะคะ ที่มีอัตราเติบโตเนี่ยต่อเนื่องกันมานะคะ นี่เข้าปีที่สามแล้วนะคะ แล้วก็มีความคาดหวังตั้งเป้าเลยว่าจะไปแตะหมื่นล้านได้ในอีกไม่นานนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจแค่ในประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวนี้มัน มัน มันไม่มีพรมแดนระหว่างประเทศนะคะ การจะทำธุรกิจมันทำผ่านออนไลน์ได้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยเราจะไปเปิดอินดีมที่ต่างประเทศตามประเทศต่างๆด้วยนะคะ ก็แน่นอนนะคะ ระดับหมื่นล้านเนี่ยมันเป็นไปได้นะคะ ซึ่งหลังจากที่ทำอินดีมได้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะ มีทิศทางอนาคตที่ดูแล้วเนี่ยสดใสนะคะ คุณก้องเองเนี่ยก็ด้วยความที่มี connection เยอะนะคะ จากการทำรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ ก็จะเห็นแง่มุมของธุรกิจแห่งอนาคตที่มันน่าสนใจนะคะ คุณก้องก็เลยตัดสินใจนะคะ เปิดบริษัทที่ชื่อว่า Indeem Holding ซึ่งกำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะคะ Indeem Holding จะทำอะไรนะคะ Indeem Holding มีหน้าที่นะคะ ไปร่วมทุนร่วมลงทุนกับบริษัทที่เป็น ผลิตสินค้าหรือบริการหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอนาคตทั้งหมดเลย นะ ตอนนี้มันมีห้าธุรกิจที่น่าสนใจนะคะพี่น้อง แต่ไม่ใช่ว่าจะทำแค่ห้าธุรกิจนี้นะ อะไรที่เป็นเรื่องของอนาคต อินดีมโฮลดิ้งจะเข้าไปทำทั้งหมด อ่ะ ทีนี้มาฟังกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แน่นอนเมื่อกี้ส้มเกริ่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อินดีมกรุ๊ปนะคะ หนึ่งในธุรกิจที่ อินดีมโฮลดิ้ง จะเข้ามาร่วมทุนนะคะ ธุรกิจที่หนึ่งก็คือ อินดีมกรุ๊ป ซึ่ง ซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่ายนะคะ ที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้แหละนะคะ ก็มีอัตราเติบโตซึ่งส้มพูดไปแล้วนะคะ ธุรกิจที่สองนะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะคะ หรือสกุลเงินดิจิทัลนะคะ หลายๆคนก็มีความสงสัย เอ๊ะ แล้วทำยังไงนะคะ คุณก้องนะคะ ไปร่วมกับคุณท็อปจิรายุทธ คุณท็อป Bitkub อะค่ะ ลองไปหาข้อมูลดูนะคะ คุณท็อป Bitkub เนี่ยเก่งมากนะคะ เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะคะ ที่ชื่อว่า Bitkub นะคะ เทรดในเรื่องของตัวคริปโตเคอเรนซี นะคะ ซึ่งเรานะคะ Indeem Holding จะไปร่วมลงทุนนะคะ ก็ไม่รู้ล่ะ จะลงทุนแน่ๆ คือลงทุนกับ Bitkub นะคะ หรือจะมีสกุลเงินดิจิทัลของตัวเองไหม ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะคะ แต่ตัวคุณท็อปเองเนี่ย ถ้าหลายท่านเป็นแฟนของคุณท็อปเนี่ย เขาแต่ละคลิปวิดีโอหรือว่าการออกสื่อคุณท็อปแต่ละรอบเนี่ย การให้ความรู้แง่มุมต่างๆเนี่ย ดีมาก mindset ในเรื่องของธุรกิจดีมากนะคะ พี่ๆลองติดตามดู อ่า มีอนาคตไปสองธุรกิจแล้วนะ ธุรกิจที่สามนะคะ ซึ่งส้มว่ามันน่าสนใจจริงๆนะคะพี่น้อง ธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์สมัยใหม่ หรือ Meditech นะคะ ฟังดูมันก็ กว้างเนาะ การแพทย์สมัยใหม่ อ่ะ คุณก้องได้ยกตัวอย่างไว้ใน ใน ในคลิปที่คู่กับคุณโอมนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่านะคะ การที่ โควิดมันเกิดขึ้นตอนนี้อะค่ะ คนไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลก็ได้ถูกไหม คนจะไปอยู่โรงแรมห้าดาว หรือว่าจะนอนอยู่บ้าน แต่มีเงินน่ะ ไม่อยากไปที่มันจะแบบไป ไปมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น มีทีมแพทย์ทีมพยาบาลมารักษาถึงที่เลย นี่ก็คือการแพทย์สมัยใหม่นะคะ คิดลึกลงไปอีก การแพทย์สมัยใหม่เขาต้องพัฒนาเรื่องอะไรอะคะ อะไรที่มันฮอตอยู่ตอนนี้อะคะ โรคระบาดใช่ไหม โรคระบาดต้องการอะไรอะ มันก็ต้องการทั้งการป้องกันแล้วก็การรักษาไง นะคะ ก็ด้วย connection ของคุณก้องนะคะ ส้มก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาก็กำลังทำเรื่องนี้อยู่แหละ และคิดดูว่าตอนนี้ลองนับนิ้วดูว่าตัวที่เป็นตัวป้องกันเนี่ย มีจำนวนกี่เจ้ากี่ยี่ห้อในโลก นะคะ แล้วความต้องการน่ะต้องการกันทุกประเทศทั่วโลก แล้วถ้าสมมุติว่ามันจะ pop up ขึ้นมาอีกสักหนึ่งยี่ห้อเนี่ย มันจะดีไหมคะ และถ้ายี่ห้อนั้นเนี่ยมันอยู่ภายใต้ Indeem Holding ซึ่งเราไปร่วมทุนด้วย และเราบังเอิญว่าเรามีเอี่ยวด้วยในฐานะสมาชิก แอล พี เอฟ อะ พี่ว่าดีไหมคะ นะคะ ลองคิดตามดูนะคะ ไปแล้วนะ ถัดไปนะคะ ก็เป็นธุรกิจที่สี่นะคะ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของกัญชง กัญชาและใบกระท่อม ซึ่งได้มีการปลดล็อกกันต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ ทำไมส้มถึงบอกว่าตัวเนี้ยน่าสนใจนะคะ พี่ๆน้องๆลองไปชมคลิป รายการของก้องสตอรี่ มีคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่คุณก้องเนี่ยไปสัมภาษณ์ ผู้ที่ปลูกกัญชาปลูกเพียงแค่ห้าสิบต้นเองนะคะ รวมตัวกันนะคะ ปลูกกัญชานะคะ ก็ไปถามว่า เออ ทำไมพี่ถึงปลูกกัญชา เขาบอกว่า มีนักวิจัยนะคะ มาเล่าให้เขาฟังว่า รู้ไหม ว่าพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ย เป็นพื้นที่ที่ปลูกกัญชาได้มีคุณภาพที่ดีมากเลยนะ แล้วที่ปลูกกัญชาที่มีคุณภาพดีที่สุดในโลก อยู่ที่จังหวัดนครพนมและพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ โอ้ ว้าวสิคะพี่น้องนะคะ ถูกไหม ถ้าได้ดูคลิปคุณก้องเนี่ย กัญชานะคะ เฉพาะใบเนี่ย กิโลกรัมละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่วนน่าจะเป็นดอกนะ ถ้าส้มจำไม่ผิดนะคะ ช่อดอกเนี่ย จะอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่หมื่นห้าพัน บาท โอ้โห นะคะ ในขณะที่ถ้าเราปลูกข้าวหอมมะลิ ซึ่งเราก็ปลูก ซึ่งเป็น เป็นครัวโลกอยู่เนี่ย ก็ได้ราคาในระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเรามีพืชเศรษฐกิจตรงนี้เกิดขึ้นมาและอยู่ในประเทศไทยอะค่ะ และเราเข้าไปทำธุรกิจตรงนี้นะคะ ทำเป็นสารสกัดเกี่ยวกับกัญชาออกมา ซึ่งมันมีคุณภาพสูงอะค่ะ แล้วตอบทุกโจทย์ในเรื่องของผู้บริโภคทุกกลุ่มที่สนใจหรือว่ามีความต้องการในผลิตภัณฑ์ที่สกัดออกมาจากกัญชาเนี่ย ส่งไปทั่วโลก พี่ว่าจะมีคนซื้อไหมคะ อืม อินดีมโฮลดิ้งเข้าไปทำตรงนี้ค่ะ อ่า ธุรกิจแห่งอนาคต สี่ ธุรกิจแล้วนะ อีกธุรกิจหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของเวชศาสตร์ผู้สูงอายุนะคะ ฟังดูผ่านๆหู ถ้าใครที่อายุยังน้อยก็ยังไม่รู้สึกนะคะ แต่ถ้าใครที่อายุเลขสี่เหมือนส้มเนี่ย ก็จะเริ่มสะอึกนะคะ เพราะอะไรคะ เราหันไปมองรอบตัวเราเนี่ย เพื่อนๆเราเนี่ย อย่างของส้มเนี่ย เพื่อนแต่งงานกัน คือเรา เรามีเพื่อนที่แต่งงานน่ะน้อยมากนะคะ หรือถ้าแต่งงานเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีใครมีลูกอะค่ะ หรือมีลูกเนี่ยก็จะมีแค่คนหนึ่งเต็มที่สองคนนานๆจะเห็นสามคน เราเริ่มเป็นสังคมเดี่ยวมากขึ้น แล้วคนไทยดูแลหันมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะคะ อายุยืนขึ้นนะคะ อ้าว ทำยังไงล่ะ ก็กำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุไง เราต้องมีเงินในระดับหนึ่งในการดูแลตัวเอง และพอเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบเหมือนญี่ปุ่นเนี่ย กำลังจะตามเขาไปติดๆเนี่ย หันมองผลิตภัณฑ์ที่เวลาเราเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตดูสิคะ หรือของใช้รอบกายที่เราจะหามาใช้เนี่ย มีอะไรที่มันเป็นของผู้สูงอายุที่เราเห็นชัดเจนไหม แพมเพิร์สค่ะ นอกนั้นยังไม่เห็นค่ะ จริงไหมคะพี่น้อง อ่า ถ้า Indeem Holding เข้าไปทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ พี่ว่ามันขายได้ไหมคะ มันดีไหม นะคะ นี่คือ ห้า ธุรกิจแห่งอนาคตที่ Indeem Holding จะเข้าไปทำ แล้วเขาบอกว่าใครที่เป็นสมาชิก แอล พี เอฟ กับ Indeem Group คุณจะได้หุ้นจำนวน สองร้อย หุ้น ฟรี อ้าว นี่มัน Passive นะคะพี่น้อง ใช่ มันคือ Passive Income แล้วเขาให้ใบหุ้นกับคุณนะคะ ไม่ได้พูดลอยๆนะคะ คุณก้องพูดชัดเจนกลับไปดูคลิปได้นะคะ มีใบหุ้นให้ มีบริษัทที่ไหนจะเปิดแล้วบอกว่าผมมีใบหุ้นให้นะครับ คุณเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทนะคะ ตัวนี้น่าสนใจมาก ลงทุนเท่าไหร่ จะบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของการลงทุนนะ ต้องขอเคลียร์ mindset กันก่อนนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่การระดมทุนนะคะ เพราะอะไร เพราะระดับนักธุรกิจแบบคุณก้องมี connection แบบคุณก้องอะ่ะ แล้วมีความน่าสนใจของธุรกิจที่จะไปร่วมทุนขนาดนี้ เขาแค่เล่าให้ partner เขาฟังอะ่ะ ก็มีคนมาร่วมกับเขาเยอะแยะแล้ว ถูกไหมคะพี่น้อง แต่คุณก้องต้องการทำตรงนี้ให้เป็น Social Enterprise ไง คือการช่วยสังคม สังคมแรกที่คุณก้องมองก็คือสังคมอินดีมนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อผู้ที่เป็นสมาชิกอินดีมนะคะ การสมัครสมาชิกนะคะ ส้มขอแจ้งรายละเอียดในเรื่องของราคาเลยแล้วกันนะคะ สำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท คุณได้อะไรบ้าง เมื่อกี้ส้มพูดไปแล้วนะคะ คุณได้หุ้น มีใบหุ้นจำนวน สองร้อย หุ้นกับ Indeem Holding ฟรี ได้ของพรีเมียมนะคะ ที่เป็นของอินดีมเนี่ย ผลิตภัณฑ์ของอินดีมไม่ว่าจะเป็นวิตามิน เครื่องบำรุงผิวนะคะ ต่างๆนะคะ เลือกได้ว่าจะเอาเป็นแบบไหน มี มีเป็นเซตให้เลือกอยู่นะคะ มูลค่า สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ไปใช้ อารมณ์เหมือนอะไร อย่ายกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เหมือนพี่มีเงินมูลค่าเท่านี้ สามหมื่น กว่าบาทเนี่ย พี่เดินไปซื้อ iPhone นะคะ พี่เดินเข้าช็อป iPhone เลย ขอซื้อ iPhone มัน สามหมื่น กว่าบาทเหมือนกันถูกปะ ขอซื้อ iPhone iPhone เขาบอกว่า อ๋อ คุณซื้อ iPhone ผมแถมหุ้นให้ อารมณ์นี้เลยค่ะ อารมณ์นี้เลยนะคะ แต่ความเป็นจริงคืออะไรคะ ถือเงินมูลค่าเดียวกันไปซื้อ iPhone อีก สาม ปีถัดไปนะคะ iPhone เครื่องนี้ตกรุ่น ห้า ปีถัดไปใช้ไม่ไหวแล้ว อืด ทำยังไงคะ ซื้อใหม่ ตรงกันข้ามกับสมาชิก อินดีม แอล พี เอฟ หุ้นใน อินดีม จำนวน สองร้อย หุ้น หุ้นใน อินดีม แอล พี เอฟ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ หุ้นใน อินดีม โฮลดิ้ง นะคะ จำนวน สองร้อย หุ้นเนี้ย เมื่อปี ปี ปี ครบปี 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 ถูกไหม คุณคิดว่ามันงอกเงยไหม คุณคิดว่า สาม ปีนะคะ คุณคิดว่าคุณจะมีผลประโยชน์จากมันไหม คุณจะได้ปันผลจากการที่บริษัทไปสร้าง ไปสร้างธุรกิจไปร่วมทุน คุณคิดว่ามันมีกำไรไหมล่ะ นี่แหละ มันคือ passive ที่เราได้เงินโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งหาธุรกิจทำนะคะ คือมูลค่าเงินเท่านี้จะบอกว่าไม่ ไม่ได้อยากจะแบบเปรียบเทียบมากนะคะ แต่อยากให้เห็นภาพจริงๆว่าถ้าคุณเอาไปทำธุรกิจอะนะคะ เปิดร้านสักหนึ่งร้านก็ได้ หรือจะไปซื้อแฟรนไชส์สักหนึ่งแฟรนไชส์ก็ได้ ราคามันก็ประมาณนี้นะ หลักหมื่นนะ บางเจ้าแพงกว่านี้อีก ยังไม่รวมค่าเช่า ยังไม่รวมค่าพนักงาน ยังไม่รวมค่าสินค้าหมุนเวียนในร้าน ยังไม่รวมว่าฉันจะต้องไปนั่งทำ แล้วจะมีกำไรไหม คนจะซื้อไหม จริงไหมคะ อันเนี้ย ถ้ามันเป็นเงินที่มันไม่ได้แบบเหลือบ่ากว่าแรงนะพี่น้องนะ ส้มว่ามันน่า มันน่าสมัครเข้ามา แล้วที่สำคัญคุณได้สิทธิ์ในการทำธุรกิจอินดีมอยู่แล้ว เพราะอันเนี้ยมันสมัครอยู่ภายใต้อินดีมกรุ๊ปถูกไหม มาเป็นนักธุรกิจอินดีมถูกไหมคะ แล้วนักธุรกิจอินดีมเนี่ย ถ้าใครไปศึกษาลึกๆนะคะ ในเรื่องของคลิปแผนรายได้นะคะ ซึ่งส้มมีพูดไว้ก่อนหน้านี้ไปดูได้นะคะ คนที่ทำจริงจังนะคะ ฐานะเปลี่ยนทุกคนนะคะ อย่างคุณยศเนี่ยทำอินดีมมาสามปี ณ ขณะที่ส้มกำลังอัดคลิปเนี่ย ส้มทราบมาว่าคุณยศทำมาประมาณสามปีกำลังจะเข้าสามปีนะคะ รับไปแล้ว สี่สิบแปด ล้าน แล้วมันจะไม่หยุดถูกปะ เพราะว่ามันเป็นเครือข่ายผู้บริโภค ที่สำคัญไม่ได้ขายของเลยสักชิ้น ไม่ต้องสต็อกสินค้า ทำยังไงไปดูคลิปต่างๆตามสื่อหรือติดต่อคนที่นำคลิปนี้ให้คุณนะคะ แต่บอกเลยว่า แอล พี เอฟ เนี่ย คุณจะมองในมุมของการที่คุณจะลงทุนและกินดอกผลมันในอนาคตก็ได้ แต่คุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณเข้ามาแล้วคุณจะเห็นเสน่ห์อีกมุมหนึ่งของ Indeem Group ซึ่งอยากให้คุณเปิดใจศึกษาดูนะคะ แล้วเราไม่ได้บังคับว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ หน้าที่คุณคือลองเปิดใจนะคะ ต่ออายุสมาชิกทุกปีนะคะ พอเข้ามาเนี่ยคุณก็ได้ประกันอุบัติเหตุฟรีอยู่แล้วนะคะ มูลค่า หนึ่งแสน บาทนะคะ ในกรณีที่เสียชีวิต ต่ออายุสมาชิกปีถัดไปทุกๆปีนะคะ ก็ สามร้อย บาทนะคะ ก็ได้ประกันชีวิต มูลค่า หนึ่งแสน บาทในกรณีเสียชีวิตด้วยเช่นกันนะคะ สิทธิพิเศษอื่นๆนะคะ สำหรับสมาชิก แอล พี เอฟ นอกเหนือจาก สองร้อย หุ้นที่ส้มว่าไปเมื่อกี้นี้นะคะ ที่ว้าวมากคืออะไรรู้ไหมคะพี่น้อง คุณจะได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าถูกดี อีกหน่อยคำว่าแพลตฟอร์มถูกดีเนี่ยมันจะคุ้นหูขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แพลตฟอร์มตัวนี้ทำหน้าที่เสมือนเหมือน Lazada Shopee อะค่ะ แต่มันคือแพลตฟอร์มที่สมาชิกสามารถไปแนะนำเอาสินค้าอะไรก็ได้นะคะ มาวางในนี้ เมื่อคุณไปแนะนำเอาสินค้ามาวาง ทุกครั้งที่มีการซื้อขายเกิดขึ้น คุณได้ค่าส่วนแบ่งการตลาดด้วย โดยที่คุณไม่ต้องขายอะไรเลย จริงๆ ลองไปศึกษาเรื่องถูกดีดูนะ มันเจ๋งมากจริงๆนะคะ หรือใครที่มีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วที่เป็น โอท็อป ของตัวเอง ใครที่เป็นผู้นำชุมชน เป็นข้าราชการและอยากจะช่วยชุมชน เอาผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยมาวางในถูกดีเลยนะคะ ชุมชนก็ได้รายได้ ตัวคุณในผู้เป็นผู้ที่เป็นผู้แนะนำเนี่ยได้รายได้ด้วยนะ เออ น่ารักตรงนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ใครที่ชอบเรียนรู้นะคะ ใครที่แบบชอบไปอบรมไปเรียนกับวิทยากรต่างๆนะคะ อินดีมเองนะคะ ลงทุนเรื่องความรู้ให้กับสมาชิกด้วย โดยเฉพาะสมาชิก แอล พี เอฟ เรียนรู้ฟรีตลอดไป ทำไมส้มถึงตื่นเต้นกับเรื่องนี้ด้วย ตื่นเต้นค่ะ เพราะเวลาจะไปอบรมอะไรที่ให้ความรู้เราพิเศษเนี่ย เราเสียตังค์นะคะ อย่างคอร์สที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อินดีมเชิญครูเงาะนะคะ มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ ถ้าใครที่ชอบครูเงาะอยู่แล้วเนี่ย จะรู้ว่าครูเงาะเนี่ยสอนดีมากนะคะ คอร์สหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีตังก็จะเรียนได้ด้วยนะ อาจารย์เขาก็ไม่ได้ว่างสอนเราตลอดนะคะ เพราะอาจารย์เนี่ยก็เป็นอาจารย์จะมีงานอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่อินดีมสามารถเชิญครูเงาะเข้ามาร่วมเป็น partner เข้ามาเป็นวิทยากรในการให้ความรู้พวกเราได้ แล้วคุณก็จะมีวิทยากรเข้ามาให้ความรู้คุณอยู่เรื่อยๆ เพียงแต่คุณไม่ต้องทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเท่านั้นเอง มีค่อนๆแก้วก็พอ รับความรู้ รับความรู้ มันก็จะได้ mindset ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ค่อยคิดว่าธุรกิจอินดีมคุณจะทำไหมนะคะ เข้ามาเรียนรู้ก่อน เปิดใจก่อนนะคะ มุมของใครที่เป็นเรื่องของมุมของนักลงทุน เปิดใจเรื่องเรื่องนี้ดูนะคะ เรื่องของการทำธุรกิจเครือข่าย ค่อยมาศึกษา